ตะแดมสวัสดีทุกคนพบกับช่อง Journey June เดี๋ยววันนี้เราจะไปซื้อของทำบาร์บีคิวกันเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะมีไปเที่ยวกันที่จังหวัดระยองสวนละไมเดี๋ยวไปกันเลยไปกัน ไปซื้อบาร์บีคิวมาทำกันดี นี่ไปกันเรากำลังจะขับรถไปกันแล้ว แล้วก็บอกเลยว่าทำบาร์บีคิวครั้งเนี้ยไม่ใช่ทำแบบ ก็ทำดีๆแหละ แต่ก็จะมีแกล้งเพื่อนด้วยโดยเราจะใส่เกลือใส่น้ำปลาให้มันเค็มสุดๆเดี๋ยวจะมาดู react เพื่อนว่าเป็นยังไง นี่ทุกคนอันนี้เราก็หมักหมูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เสียบไม้เสร็จแล้วนะ ส่วนอันนี้จะเป็นหมูหมักน้ำปลาใส่พริกไทยค้างไว้ข้ามคืนเขาคิดว่ามันโคตรเค็มเลยแหละ นี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นหมูที่กินได้ดีๆ <laughs> เอาไว้กินกัน ส่วนอันเนี้ย เป็นหมูแกงบอกเลยว่าเค็มแน่นอนใช่ไหมเต็ง
ใช่
เดี๋ยวจะมาดู react เพื่อนๆ จะบอกว่าแบบตั้งใจทำมาก อย่าดูว่ามันจะตอบสนองยังไง ไปดูกัน ตะแดงสวัสดีทุกคน เดี๋ยววันนี้ก็เรากำลังจะไปเที่ยวกัน ไปไหนกันเพื่อนๆ
ระยอง
<laughs> ไม่ได้ต้องกันเลยคนนี้เอาไว้ ที่ไหนเพื่อนๆระยอง
ระยอง
<laughs> นี่ก็คือเพื่อนของเรายังแต่งหน้ากันไม่เสร็จแล้วนี่ก็คือแจ๊บบี้คนขับรถของเรา นี่เดี๋ยวเรามาเจอกันที่เที่ยวเลยไปกันบ๊ายบาย ตอนนี้เราก็ถึงที่สวนละไมแล้วนะ นี่เรากำลังมาเช็คอิน เอากุญแจห้องอยู่แจ๊บก็เข้าไปเช็คนะ นี่คนนี้ชื่อว่าปุกกี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ส่วนคนนี้ชื่อว่าตาตา <laughs> ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่พักของเราแล้ว
ตาดาค่ะ
นี่เลย เดี๋ยวเราจะเอาของลงก่อน นี่ มันจะเป็นรถบ้านแบบ feel good มาก ดูดิ เห็นปะแล้วก็ติดของเราอ่ะติดตรงแม่น้ำเลย แล้วก็มีเขา คือดีนะ เราชอบมาก ก็มีต้นไม้แล้วตรงนั้นก็จะเป็นครัวให้ไปสั่งอาหาร แต่เดี๋ยวเราจะขนของลงก่อน ก็คือเนี่ยเพื่อนเราตื่นเต้นมากรีบเข้าห้องไปก่อนเลยฮะทุกคน ไม่ช่วยถือบาร์บีคิวเลยทั้งที่เราเป็นคนทำบาร์บีคิวมา
ไม่ใช่ก็เอาของไปเก็บก่อน
ดูโฉมหน้าของมันเอาไว้ค่ะทุกคน
เอาของไปเก็บก่อนไง
รับไม่ได้ นี่เขาก็จะมีจักรยานเนาะก็คือได้1คันต่อ1ห้อง เพราะว่าห้องหนึ่งมี2คนใช่ไหมเราก็จะใช้ได้ด้วยกัน อีกคนนึงขี่คนนึงซ้อน นี่ทุกคนเรากำลังจะไปขับ ATV แล้ว แล้วก็ไปเลทด้วยนิดนึง บ๊ายบายเจอกัน เอ้ยนี่เราก็ถึงแล้วนะทุกคน เรากำลังไปกัน
ATV ที่เราขับเนี่ยเป็นการขับวนรอบสวนนะครับ แต่ว่าช่วงแรกเดี๋ยวผมจะพาไปที่ลานโล่งๆ เพื่อวนสร้างความคุ้นเคยกับรถก่อนนะครับ สักรอบหนึ่งเราก็คุ้นแล้วแหละATV
อืม
ที่เราขับคันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้ขับไม่ยากมันจะไม่มีเรื่องของการเข้าเกียร์ 1 2 3 ตัดไปเลยไม่มีนะครับ2เบรกที่เท้าก็ไม่มีเท้าไม่ได้ใช้ในการควบคุมรถนะครับ
อืม อืม
มันก็จะเหลือที่แฮนด์ขวาซ้ายเท่านั้นเองนะครับ ดูทางแฮนด์ขวานะครับ เวลาที่เราจับทางด้านขวา จับลงไปปั๊บมันจะมีก้านโยกใต้แฮนด์ อันนั้นคือคันเร่งเอานิ้วโป้งโยกมันคือคันเร่งไม่ได้บิดคันเร่งเหมือนมอไซค์ ฝั่งซ้ายปุ่มล่างสุดนะครับ ปุ่มสีส้ม ปุ่มสีส้มคือปุ่มสตาร์ทเดี๋ยวเราสตาร์ทด้วยการกดปุ่มเดี๋ยวจะบอกสตาร์ทยังไงนะครับ ปุ่มสีแดงสี่เหลี่ยมด้านบนสุดนะครับ คือปุ่มดับเครื่อง มันเป็น on off หมายความว่าเราจะดับเครื่องด้วยปุ่มนี้ แต่ถ้าเราจะสตาร์ทใหม่ต้องกดคืนมันก่อนนะครับ ถึงจะสตาร์ทติดนะครับไอ้ปุ่มสีแดงสี่เหลี่ยมด้านบนนะครับ อันนี้เหลือสวิตช์สุดท้ายนะครับ สวิตช์กุญแจสวิตช์กุญแจคืออยู่ตรงเข่าขวาเราขวาล่างข้างตัวถังสวิตช์กุญแจเนี่ยมันจะมีบิดเดินหน้ากับบิดถอยหลัง บิดเดินหน้าคือการเปิดไฟหน้าจอรอสตาร์ทบิดถอยหลังคือการดับเครื่องใช้งานเหมือนกับไอ้ปุ่มสีแดงสี่เหลี่ยมเมื่อกี้เลยนะครับ ดับเครื่องอันไหนก็ได้นะครับ
อืม
ทั้งหมดมีแค่นี้ นะครับ นี่คือบิดสวิตช์2กำเบรกแนะนำขวา แนะนำกำขวาค้างไว้ กดสตาร์ทปุ่มซ้ายล่างสีส้ม
อุ้ย
ติดแล้วติดแล้วโอเคติดแล้ว
เพื่อนเราหายไปแล้วทุกคน ต้องรอก่อนแบบนึงเพื่อนหายเพื่อนหายทุกคน นี่มาแล้วฮะ ออกไอกี้ขับแทนปะ เปลี่ยนคนขับเป็นบุกี้ขับแทน มันก็ไม่ได้ช้าหรอกรออยู่ทุกคนรออยู่ ก็คือคันของพวกเรา คนอื่นอ่ะ3 คนก็คือเขาให้เขาลองขับได้เลย แต่ว่า คันของเพื่อนเราเดี๋ยวเขาต้องรอสอนอีกทีนึงนะเห็นปะ ก็คือพี่สองคนอ่ะเขาต้องสอนเพื่อนเราใหม่อีกทีนึง เพราะว่าเพื่อนเรายังขับไม่คล่อง ระวังชนมันนะมันยิ่ง <laughs> นี่เราก็ออกจริงแล้วนะหลังจากที่เราฝึกซ้อมแล้วใช่ปะ พี่เขาเป็นโพงอันนี้ขับง่ายแล้วนี่อันนี้ของจริงนะฮะ เป็นแบบทางค่อนข้างที่จะยากนิดนึง
ทำได้แล้วนี่ ทำได้แล้วทำได้แล้ว
หนูว่าหนูแข่งได้แล้ว
เออทำได้แล้ว ขับได้แล้วจะไม่ยอมเบรกเราอ่ะเห็นป่ะ
แข่งเปล่า
ตามมาตามมา
ไม่จะมาใกล้แล้วเดี๋ยวชน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยขอสักซีนเถอะว่าพี่ <laughs> ลาเล่น ว่าใครจะอยากให้เพื่อนเจ็บ
รอแป๊บ เนี่ยขับได้แล้วเนี่ยเห็นไหม
เออ เก่งอ่ะเนี่ย
ได้อยู่ค่ะ
ขอสักซีนเถอะว่าพี่
โอเคไหวไหมเพื่อนหรือจะเปลี่ยนคัน
ประสบการณ์ประสบการณ์
<laughs> โอเคนะ
ไม่บาดเจ็บนะ โอเค
<laughs>
พร้อมไปต่อไหม พร้อมไปต่อไหม
มันไม่มีอันนี้ละ
ไม่มีไม่มีไม่มี ค่อยๆไป
เราจะมาดูกันว่าเราจะข้ามผ่านจุดยากได้ไหมที่พี่เขาบอกเมื่อกี้นะว่ามันจะมีจุดยากก็คืออยู่ตรงอ่างน้ำเนี่ยจะเป็น slope ค่อยๆขึ้น เราจะดูว่าเราจะผ่านไปได้ไหม เนี่ยก็คือนี่แหละ โอ้
เข้าไปได้เลยค่ะขาลงคือเบรกอย่างเดียวนะ
ลงเบรกอย่างเดียวนะไปอันนี้คือจุดปราบเซียนนะทุกคนโอ้ มันก็สูงอยู่นะเผื่อ เออ
โอเค
อาจารย์
นี้ไม่ใช้เบรกนะครับ อันนี้คุมแฮนด์ไว้กับเร่ง เชิญไป เฮ้ไปเลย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 
มันก็ยากอยู่นะทุกคน มันแบบลงแบบ ลงก็ลงจริงอ่ะหลบดิหลบ
เร่งไปเร่ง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 ดีมากดีมากดีมากโอเคไปเบรกรถ
เก่งมาก เก่งมากเพื่อน นายได้พิชิตความกล้าได้แล้วเพื่อน นายเป็นผู้กล้าแห่งคุณเขา วิวโคตรสวย ดูดิ แนะนำเลยทุกคน นี่แล้วก็ขับเสร็จแล้วทุกคนบ๊ายบายกล้องหน่อยเพื่อน
ปึ๊บ
เสร็จแล้วนะทุกคน
ครับโอเคเรียบร้อย
ภารกิจเราเสร็จสิ้น เป็นไงบ้างคะสองเพื่อน นายได้ผ่านภูเขาแห่งความ
กูเกือบไม่ได้เจอพวกมึงแล้ว
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยอะไรก่อนไม่ได้ขับ
เป็นไงบ้าง
<laughs> คนขับคือคนนี้กับคนนี้ เราจะเป็นนักก้าว สวัสดีทุกคนได้ถึงเวลาการที่เราจะแกล้งเพื่อนๆแล้ว แล้วก็ซ่อนๆไปแล้วก็ไปวางไว้
ไปคุยกันเลยเข้าน้ำกันไม่ไหวละ ไปละ
อย่าสักหน่อย
เอาอันนี้ให้มึงมั่งไป
นี่ไงอ๋อ
กูกินไส้กรอกกูชอบกินไส้กรอกมึงอะกินนี้ไปเลย อย่าหันให้แมว
ไม่เราไม่ได้หั่นเราบั้งย่างไง
โอ้ย
อ๋อ
ไอ้หนู
ตาต้าอะ เพิ่งกินไปเมื่อกี้เลย อันนี้กินได้นะ
เอากินเลย
กูกินนะอันนี้ ไม่กินไส้กรอกเหรอเพื่อน
เดี๋ยวดัดป้อนทำอะไรอะ
ส่งรูปตัวเองให้ตัวเอง ไปถ่ายกันมาเหรอ
ตรงเนี้ย
ถ่ายตรงเนี้ย
อะไร ไม่ร้อน
ก็สวย อร่อยมาก
ชิมดิ
ถึงเวลาแกล้งเพื่อนๆแล้ว
เอา
เออกูยังไม่ได้ลบเลยทำอะไรอะ
ไม่กินเหรอ
กินไส้กรอกดีกว่า ของแมวเอาเลย
โอ้ย
เดี๋ยวนะ
กินมั่งดิ
นี่ไง
อ๋อ
ไม่ให้กินไส้กรอกแล้วมึงอ่ะ
ของวันนี้ไม่นิดนึงเหรอ
กูจะกินให้กูจะกินเองไง
ไม่กินบาร์บีคิวบ้างมึงอ่ะ
เออไม่กินบาร์บีคิว
กินแล้วนี่ไง
อ่ะ
แกดูอยากให้เรากิน อย่าเกลียดน้อง โอ้
น้องอยู่ได้ แค่หน่อย ใส่เกลือใส่น้ำปลาให้มันเค็มสุดๆ
อร่อย
ไม่ใช่ของมึง อยู่ดีว่า
อะไรไหม อันนี้มันหมักใช่ไหม มันหมักอะไรนะ มันหมักอะไร ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหมักเหี้ยเนี่ย
ไม่เป็นไง รสชาติ
อีสัตว์พริกไทยปะ
ไม่เมื่อกี้ว่าอร่อย
กูไม่ทันคิดกับไอ้สัตว์พวกเหี้ย
ไม่กล้าบอกว่าไม่อร่อยไง
โอ๊ย ก็ว่าแล้วทำไมให้กูกินอีเหี้ย
มันคืออะไรวะ
ไอ้เหี้ยแล้วก็มันอะแกล้งกูว่ามันเอาให้กูกินกูลองแล้วแต่มันกูแบบไม่นึกว่ามันคือไม้นี้แล้วกูก็กินไปแล้วกูก็ไม่กล้าพูดว่ากูจะแกล้งมึงกูก็เลยวาง เค็มมะ
ไอ้เหี้ยคือกูแบบก็มันอร่อยก็ได้ว่าเพื่อนทำแล้วก็แบบว่าไม่ใช่แหละอีสัตว์ โคตรเหี้ย
อร่อย
โอ้ my god ไม่พวกนี้ทำไมต้องแกล้งผม
ฟังกูว่า
ต้องมีแฮชแท็ก save กิกกี้
เค็มแน่นอนอะรู้สึกเลยว่าอันนั้นคืออันที่หมักมา
สีแม่งก็ไม่ใช่แล้วแล้วกูทำไมกูกินวะ
ไปเดี๋ยวไปกินกันดีกว่า
ยังจะห่วงแมว
ถูกต้อง
ไปกินก่อนนะ ตะแดงสวัสดีทุกคนนี่ก็เช้าวันใหม่แล้วนะเดี๋ยวเราจะไปพาทัวร์รถบ้านกันที่สวนละมุยเฮ้ยละไม <laughs> ไปกันเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ชั้นบนก่อนเลยอันเนี้ยคือรถบ้านที่เรานอนนะลืมบอกนี่คันนี้เลย
อืม
นี่เป็นไงข้างหลังก็เป็นภูเขาแล้วก็มีแม่น้ำมีต้นปาล์มเขาเรียกกันว่าที่เนี่ยคือภูเขาแห่งอะไรนะแห่งคนอกหักอะไรสักอย่างอ่ะเขามีจัดคอนเสิร์ตอยู่จริงๆใช่จริงๆอันนี้จริงๆนี่เลย
ใช่เหรอ
ชั้นสองก็จะเป็นอย่างนี้แต่ก็จะแบบไม่ได้อยู่ติดแม่น้ำแต่อยู่ข้างบนโซนนี้เป็นโซนที่เอาไว้เลี้ยงหมา เป็นโซนที่แบบนำสัตว์เลี้ยงมาด้วยเขาจะให้อยู่โซนนี้แต่ว่ามองไปเราก็จะเห็นแบบภูเขาอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ที่ตรงนี้ก็วิวดีนะเห็นปะแล้วข้างบนอ่ะก็จะเป็นเต็นท์บ้าน เป็นเต็นท์โดมอ่ะ
แต่เหมือนเต็นท์ดมแค่เต็นท์เดียวของที่นี่ปะ ไม่น่ามีนะ
อันนี้ก็ จะเป็นชั้นที่3ของที่นี่ที่เนี่ยยังมีฟาร์มแกะด้วยทุกคนมีฟาร์มแกะคือ น่ารักมากน้องๆแกะให้อาหารแกะได้ด้วยนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันมีฟาร์มแกะแล้วก็มีคาเฟ่มีคาเฟ่เสร็จก็มีอะไรนะ บุฟเฟ่ผลไม้ด้วย นี่วิวสวยมากทุกคนเราชอบมากเลยมาเร็ว นี่ อันนี้ก็คือจันเจ้าเราบอกแล้วว่าพักได้ห้องนี้นี่ มาพอดีเลยกำลังตอนแรกกำลังจะไปหาที่คาเฟ่เลยนี่จะหวัดดีกล้องแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาหมามาเที่ยวได้ด้วยนะที่นี่ทุกคนถ้าใครมีหมาก็แนะนำมาบ๊ายบายกล้องแล้วยิ้มกล้องแล้ว จุ๊บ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  นี่เราก็จะมาทำบุญให้น้องแกะกัน
ใจเย็นๆได้ไหม กลัว
เนื่องจากว่าเพื่อนกลัวแกะกัน มึงกี้มึงช่วยด้วยดิ เอาของมึงให้หมดแล้วเหรอ
ไม่อยู่ที่กระเป๋า ไอ้เป็นมึงถือ
ได้
มึง ไอสัตว์ภาพที่คิดกับภาพที่เป็น
มันไม่ได้อะ พี่ช่วยกูด้วย เราจะปฏิบัติการแกล้งพวกมันไม่ให้ออกมาได้แบบสงบ ออกมาแล้ว 안녕하세요 ตอนนี้เราก็ได้ถึงที่เที่ยวที่จุดที่2ของเราในวันที่2แล้ว ที่ไหนนะเธอ
ที่คาเฟ่ขนมหวาน
ใช่จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาถ่ายรูปเพราะเพื่อนๆน่ะแต่งตัวแบบ
หวาน
สาวหวาน ตอนนี้เราก็ถึงที่นี่แล้วนะคะทุกคนไปเราจะเข้าไปข้างในกัน นี่ มันสามารถมองเห็นข้างในเลยนะคาเฟ่เนี่ยน่าจะเป็นคาเฟ่ที่เดียวกันนั่นแหละแต่ว่าถ้าเข้ามันต้องเสียเงินเพิ่มด้วยเราก็เลยแบบไม่เข้าก็สวยดีเนาะ ถ้าเด็กๆก็น่าจะชอบแหละแต่มันก็แดดร้อนอยู่เราก็เลยเลือกที่จะนั่งคาเฟ่แล้วสั่งน้ำกินแทนละกัน แต่ นั่นแหละนะทุกคนเราก็ได้ถ่ายรูปที่คาเฟ่เสร็จแล้วเราก็เลยกำลังจะกลับกรุงเทพถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดอะไรกี้
กดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะ
ใช่ไหมคะตาตา
ใช่แล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ